สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2565 นะคะ ตอนนี้ก็ 7 โมงนิดๆแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะอาบน้ำแล้วจะไปฟู้ดแลนด์ค่ะเพื่อนๆ แดด ส่องแสงแต่เช้าเลยนะคะ เห็นไหม พระอาทิตย์ <laughs> จ้าเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้แม่บ้านก็กำลังจะขับรถไปที่ฟู้ดแลนด์นะคะ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้าที่ฟู้ดแลนด์กันเนาะ อาหารเช้าที่ฟู้ดแลนด์นะคะ ปกติจะอยู่ในราคา 85 บาทนะคะ เป็น American breakfast เนาะ แต่ว่าถ้า เราไปก่อน 9 โมงครึ่งนะคะ ก็จะได้ในราคา 65 บาทค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นพวกไข่ดาวแฮมไส้กรอกเนี่ยก็เลือกเอานะคะ ขนมปังชากาแฟน้ำผลไม้นะคะเพื่อนๆเลือกเอาเนาะ ไม่ได้ไป ฟู้ดแลนด์เป็นเดือนแล้วด้วยค่ะ ก็กะว่าจะไปหาซื้อ ของกินของใช้นะคะ เห็นบอกว่ามี1แถม1เยอะด้วยช่วงนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:42 นาทีแล้วนะคะ เช้าวันเสาร์เนาะวันที่อากาศ เริ่มจะร้อนขึ้นทุกทีทุกทีนะคะเพื่อนๆ ก็มีรถไปทำงานประปรายนะ ไม่หนาแน่นเท่าสมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟู้ดแลนด์เลยค่ะ เยอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าวิกตอเรียนะคะ ที่เป็น shopping mall เนาะแล้วก็มีพวกอเมซอนขายกาแฟนะคะ มีฟู้ดแลนด์นะ แล้วก็มี วัตสันมีอะไรอยู่ในวิกตอเรียนี้นะคะ ได้ที่จอดรถแล้วค่ะเพื่อนๆ จอดตรงหน้าสตาร์บัคพอดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2565 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในฟู้ดแลนด์เลยเนาะ ตอนนี้แดดออกเยอะมากๆเลยค่ะ
สั่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ปรากฏว่าลงมาจากรถลืมเอาแว่นตามา
บรรยากาศก็คนไม่เยอะนะ น้องเขาเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ วันนี้แม่บ้านจะกินไข่กับแฮมนะคะ แล้วก็ปกติเขาจะมีขนมปัง2แผ่นเนาะ แต่ว่าแม่บ้านขอแผ่นเดียวค่ะ กินไม่หมดสักทีนะคะ แล้วก็มีน้ำสับปะรดค่ะ แล้วก็มีแยมมีเนยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชานะ ชาแล้วก็จะมีนมมาให้นะคะ เป็นนมสดร้อนนะ มาค่ะเพื่อนๆกินอาหารเช้าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อของเนาะ กินอาหารเสร็จแล้วเราไปซื้อของกันค่ะ เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเราได้อะไรบ้างเนาะ เพื่อนๆพอก่อนค่ะแค่นี้ <laughs> 1แถม1เยอะมากๆค่ะเพื่อนๆเพียบเลยค่ะ เพื่อนตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ เราไปฟู้ดแลนด์มาเนาะ ตอนนี้จะมีลดราคานะคะ 1 ปีจะลด2ครั้งนะ ทุก3ครั้งทุก3เดือนนะคะ จะมี1แถม1เนาะ อันนี้ก็เป็นโบรชัวร์ เรามาดูว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนมจืดค่ะเพื่อนๆของตาหมีเนาะเนสเล่นะคะ ได้มาแพ็คหนึ่งค่ะ อันนี้น้ำส้มสายชูนะ ส่วนใหญ่จะเอามาล้างพวกอาหารทะเลนะคะ ทีนี้เราก็จะได้น้ำมันหอยนะคะ แม่บ้านกินยี่ห้อนี้ประจำเลยเนาะ ตอนนี้ก็74บาทแล้วนะคะ แล้วก็ได้ seasoning มาค่ะ กินกับพวกแฮมพวกไข่ดาวนะคะ ตอนเช้าเนาะ ตอนนี้เอาน้ำมันปาล์มมรกตมาก่อนค่ะ ช่วงนี้แพงมากๆ ก็ตกขวดละ62บาทนะคะ บางที่ขวดละ70กว่าบาทนะ ก็ไม่ไหวเนาะ เอามา3ขวดก่อนนะคะวันนี้ แล้วเราก็ได้แผ่นเกี๊ยวค่ะ เดี๋ยวจะมาใส่หมูสับเนาะ ทอดให้เด็กๆกินนะคะ วันนี้เรามีหมูสับไว้แล้วนะคะ อันนี้1แถม1ค่ะ เป็น Makeup Remover นะคะ เป็นแผ่นทำความสะอาดเนาะ49 บาทค่ะ 1แถม1 ส่วนอันนี้30 บาทค่ะ เป็นผ้าเปียกเนาะ ก็เอามาคู่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆ1แถม1นะคะ แม่บ้านซื้อกระเทียมจีนมาค่ะ ตกอันนี้ก็48 บาทนะคะ มี4หัวเนาะ มันไม่ค่อยฝ่อค่ะเพื่อนๆก็เลยชอบซื้อเนาะ แต่ถ้าซื้อกระเทียมไทยก็ส่วนใหญ่จะซื้อในตลาด 20 บาทก็ใช้ได้นานนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะชอบเหมือนกับฝ่อนะคะ แล้วขึ้นรา อันนี้เราซื้อแผ่นทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เป็นสำลีแผ่นใหญ่เนาะ อันนี้ลองมาใช้ดูนะคะ ของคาริสมานะ ของอะไรอะรถพยาบาลก็มีนะ แต่รถพยาบาลมันจะขายแพ็คใหญ่นะคะ 70 บาทหรือ 69 บาทนะคะ อันนี้ได้ขนมปังโฮลวีตมานะ ปกติจะไม่มี1แถม1นะ ครั้งนี้1แถม1นะคะ ก็ตก ถุงละ 25 บาทนะคะเพื่อนๆ ปกติมันจะ 50 กว่าบาทเนาะ 40 กว่าบาทก็เลยเอามาเนี่ยปกติมันจะ 59 นะคะ แต่อันนี้มัน 1 แถม 1 ค่ะ กล้วยมานะคะ 1 แถม 1 ค่ะเพื่อนๆ ปกติก็ประมาณ 4 ลูกใหญ่นะ 35 บาทค่ะ ก็ออกมาเป็น 2 แพ็คเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นยี่ห้อโดนะคะ ก็จะมีแต่ยี่ห้อนี้เนาะ ต่อไปนะคะเราได้เป็นแซลมอนสเปรดเนาะ อันนี้ซื้อติดตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆ ได้มาคู่หนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะแพ็คละ 35 บาทเนาะ เป็นหมูยอไร้แป้งค่ะ 1 แถม 1 นะคะ แล้วก็อันนี้นานๆเขาจะ 1 แถม 1 นะ เกี๊ยวหมูโออิชิค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่ห้องฟรีซไว้เลยเนาะ เอามาคู่หนึ่งค่ะ 109 บาทนะคะ 1 แถม 1 เราได้เป็นข้าวต้มรวมมิตรทะเลนะคะ 1 แถม 1 เช่นกันค่ะเพื่อนๆ ก็แช่แข็งมาเนาะ อันนี้นะ เป็นลูกชิ้นปลาบัวลอยนะคะ ลูกชิ้นเล็กๆนะ ของเฮงเฮงค่ะ 1 แถม 1 เหมือนกัน เฮงเฮงจะลูกชิ้นอร่อยค่ะ ลูกชิ้นลับบี้เขาก็อร่อยนะ อันนี้แม่บ้านเอามา 1 แถม 1 ค่ะ เพราะว่าที่มีอยู่มันสั้นเนาะ หายไปไหนอันหนึ่งเดี๋ยวต้องหานะ อันนี้ก็ตกอันละ 10 บาทค่ะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่มันจะยาวหน่อยเนาะ แล้วก็มันจะมีตั้งได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นสลัดค่ะ สำหรับทาขนมปัง รสไก่เนาะ ที่เคยซื้อประจำนะอันนี้ ต่อไปก็เป็นพิซซ่า พิซซ่ามัน 2 แถม 1 นะคะ อันนี้เป็นหน้าฮาวายเอียนเนาะ 2 แล้วก็มีหน้า chicken Mexican มา 1 นะคะ อันนี้ก็ใส่ห้อง freeze ไว้ได้เลยเนาะ อันนี้เราได้สาหร่ายวากาเมะมานะคะ เดี๋ยวไว้จะทำซุปมิโซะเนาะ ใส่สาหร่ายวากาเมะนะ แล้วก็ยาคูค่ะ วันนี้เอามา 4 พอเนาะ เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น 7 บาท 50 สตางค์แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้เป็นจุลินทรีย์เข้มข้นแบบซองนะ เดี๋ยวจะเอามาเทใส่ไอ้ ตรงชักโครกนะคะ เอามาเพื่อดับกลิ่นเนาะ ลองใช้ดูค่ะ นี่ 1 แถม 1 นะคะ ได้ ไม้แขวนเสื้อมาค่ะ 1 แถม 1 เช่นกันเนาะ ก็ตก 20 กว่าบาทนะคะ แพ็คละ 20 ก็มีอยู่ 5 อันนะ ต่อ 1 แพ็คก็ 1 แถม 1 นะคะ อันนี้ใช้ดีค่ะเพื่อนๆเป็นซักผ้าผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ อันนี้ก็1แถม1ค่ะ เคยใช้ 2-3 ครั้งแล้วก็อดใจไม่ได้ต้องซื้อมาติดบ้านไว้นะคะ สุดท้ายแม่บ้านซื้อเป็นกระดาษทิชชู่ค่ะของคลินิกเนาะ มันจะมี3กล่องนะ เมื่อกี้เอาใส่รถไปกล่องแล้วก็จะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีกรมท่านะคะเพื่อนๆ109 บาทค่ะ เที่ยงนี้แม่บ้านเอาพิซซ่ามาเวฟนะคะ ฮาวายเอียนเนาะ กินง่ายๆนะคะเพื่อนๆตอนเที่ยงเนาะ ที่เราซื้อแบบแช่แข็งมานะคะ มีติดตู้เย็นไว้เลยเนาะ แป้งนุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ คากิเนาะที่เหลือวันก่อนนะ วันนี้กินให้หมดเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยววันนี้แม่บ้านจะทอดเกี๊ยวให้เด็กๆกินนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็จะมีหมูสับนะ เอาไม่มากนะคะ แล้วก็แม่บ้านจะใส่เป็นตัวนี้เนาะ ที่เรากินกับไข่ดาวแฮมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ หอมขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อหมูเขาก็มีรสชาติอยู่แล้วเนาะ เราใส่ ลงไปนิดนึงนะคะ ปรุงรสหน่อยเนาะ แต่จะไม่ใส่พริกไทยนะ เพราะเราไม่อยากได้กลิ่นแบบเป็นกระเทียมพริกไทยนะคะ เราจะอยากได้หมูแบบ ออกหวานนิดๆนะคะเพื่อนๆนะ แม่บ้านใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ กับหมูประมาณนี้นะ เนี่ยเราก็หมักไว้ประมาณ10นาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาห่อเกี๊ยวกันค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวกินกับ น้ำจิ้มไก่เนาะ เนี่ยค่ะ ให้น้ำตาลมันละลายนะ ทิ้งไว้10นาทีค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมีแผ่นเกี๊ยวแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อกันแล้วเดี๋ยวเอาไปทอดนะคะ เดี๋ยวเตรียมแผ่นเกี๊ยวก่อนเนาะ คือถ้าเราใช้ไม่หมดก็ใส่ถุงพลาสติกมัดยางแล้วก็แช่เย็นนะคะเพื่อนๆนะ จะได้ แผ่นเกี๊ยวจะได้ไม่แข็งนะคะ เอาออกมาสัก ประมาณหนึ่งเนาะประมาณนี้นะ ที่เหลือก็ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงแกงนะ ใส่ถุงแกงนะคะ แล้วก็เอายางมัดเนาะ เข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะคะเพื่อนๆนะ นี้เรามา ล้างมือให้สะอาดนะ แล้วก็อันนี้แตะหน่อยนะคะ แตะน้ำหมูก็ได้นะเพื่อนๆนะ มันก็อยู่แล้วล่ะ เราก็ใส่ไปเท่าที่เราอยากจะใส่เนาะ นี่เดี๋ยวแม่บ้านเอาน้ำเปล่าดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็เป็นน้ำเปล่านะ น้ำเปล่าลูบๆนะคะ แล้วก็เอาอีกฝั่งมาแปะๆเนาะ ทำให้ข้างในมันกวงๆก็ได้ค่ะ มันจะได้สุกเร็วนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไฟแบบกลางไปทางอ่อนนะคะเพื่อนๆ กลางไปทางอ่อนแล้วก็ให้เหลืองดีก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ มันจะได้ไม่อมน้ำมันนะ เดี๋ยวแม่บ้านทำให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ เราก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ น้ำมันเราก็น่าจะร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวลองหย่อนไปอันนึงก่อนนะเพื่อนๆนะ เนี่ย รอสักครู่นะคะ ให้ไฟร้อนกว่านิดนึง หย่อนได้เลย ตอนนี้ก็ค่อยๆหย่อนไปให้เต็มเลยนะคะ นี่เราก็ค่อยๆทอดให้มันเหลืองนะคะเพื่อนๆนะ กลับ ถ้าเหลืองทั่วดีแล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นนะคะ เกี๊ยวหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำจิ้มกันเลยเนาะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่บอกนะคะเพื่อนๆยี่ห้อนี้เนาะ ฉั่วห้าเสงนะคะ น้ำจิ้มไก่นะ จิ้มเรียบร้อยแล้วเนาะ คือมันมีรสชาติดีนะคะ แล้วก็พริกจะเยอะนะ แล้วก็เห็นมีกระเทียมอยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปซื้อมาลองจิ้ม หอยจ้อก็อร่อยนะ ลูกชิ้นก็อร่อย ไส้กรอกก็อร่อยค่ะเพื่อนๆลองหาซื้อดูนะคะ